มาปรับที่ไว้แต่ปลูกของอีกจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้หลังจากที่ไป พักผ่อน สังสรรค์กับเพื่อนกลับมาพี่น้องเอ้ยช่วงค่ำๆออกกำลังกายจักหน่อยก่อนเป็นสะลึมสะลือจังไดบุ ที่มาปรับที่อยู่ตรงที่ เอ่อตรงปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยครับพี่น้องบ้านนี้ ได้กี่เอาดินใส่กองโฟมไว้บ้านเอาออกจากกองโฟมเดี๋ยวไป ฝุ่นเดี๋ยวไปใส่ทั้งฝุ่นครับพี่น้องผม บ้านจังสิเอาอัน แดงไม้บ้านสิเอาฝุ่นลงเดี๋ยวใบไม้ลงในกองโฟม พอดินลงในหันมันแน่นครับพี่น้องมันแน่น ถ้าพอตามแล้วมันบ่ลงไปข้างล่าง แล้วจะมาแตงไม้บันเอาดินเอาดินออกมาแล้วก็เอาดินไว้ปุ่นเดี๋ยวใบไม้ที่มักไว้ในสวนมาลงครับพี่น้อง ว่าเสียวทั่วอันนั้นว่าเสียวทั่วอัน ม่วงมาปลูกครับพี่น้องบันลองมันสิได้ผลบ่ทั่วฟักยาวก็ปลูกหลายเทื่อแล้ว บันสิเปลี่ยนไหมเดี๋ยวทั่วม่วงมาปลูกลองเบิ่ง ดินนี่ก็เสียวออกบัน ลงไปที่ น้ำน้ำไหลออกครับ เอาดินใส่ในกองโฟมมันบ่นั่นพี่น้องมันเวลาโคตรน้ำมันบ่ลงข้างล่าง ก็เอาใบไม้ห้อง ผ่านพื้นไม้ สิลองเอาตัวนั้นมาปลูกลองเบิ่ง ตัวม่วงก็ปลูกอยู่ข้างบ้านมันงาม มาปลูกที่นี่มันสิเป็นยังไง ของค่ำๆครับอยากไปหาหมูหาพวกไปกินต้มปลามาหมดนี่ เอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็นอนดึกครับพี่น้องเมื่อคืนนอนดึกนอนบ่อิ่ม นอนบ่เต็มอิ่มตื่นมาหมื้อนี้โอ้เป็นทรงคือสิไข้นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ พอดีเพื่อนโทรมาหา ว่าให้ไปกินปลาพุ่นนะก็เลยไปเล่นน้ำมูอยู่พักหนึงครับพี่น้องไปพักผ่อน กินปลาคุยกันเล็กน้อยครับพี่น้องวันปีใหม่ ก็เลยกลับมาบัดนี้ นอนบ้านออกกำลังกายจังหน่อยก่อน เป็น ซึมซึมจังไดผู้พี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายจังหน่อยก่อน คืนนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาลึกคือโคม เข้าดาวกัน แต่พออุบลบ่ได้เข้าดาวนะเพื่อนดอกเมื่อคืนนี่ บ่ได้ฉลองหยังเลยอยู่กับลูกสาว แต่ว่าอยู่เด็กอยู่ ลูกสาวเพิ่นร้องเพลงเด่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น บ่ได้ไปไสเลยเมื่อคืนนี่ วันนี้ก็เลยไปหาหมู่ ไปหาเพื่อนเพื่อนโทรไปหาก็เลยไป ต้มปูต้มปลากินครับพี่น้องก็ กลับมากับช่วงบ่ายๆเลยมานอนพักผ่อนอยู่พักหนึ่ง <laughs> ลุกขึ้นมาก็มาเฮ็ดงานกับพี่น้องผมโอ้ เมื่อยเป็นสันๆอย่างไรผู้พี่น้องเอ้ยบ่นอนบ่เต็มอิ่ม เดี๋ยวออกไปก็สิเอาใบไม้ลงครับพี่น้องนี่เอาใบไม้อัน เนี่ย ที่ไปมักไว้ในอัน อยู่ในสวนเอาใบไม้ผลละลายเนาะที่ลงใส่นี่ ลงใส่นี่เพราะอยู่ข้างล่างก็มูลขี้งัวใส่เลยครับพี่น้องมูลขี้งัวร่องแล้ว เลยสิผสมกันเลยบัดตะกี้เอาร่องไว้บัดเอาดินกบบ่ได้การครับพี่น้องเวลาหดน้ำมันบ่ลง เอาไหมบ่ยอมครับพี่น้องเอาไหมบัดที่แรกว่าจะเอากองโฟมออกเลย แต่ว่าจะได้กองโฟมมันสิร่องอีกเว้ย ติดหรือบ่ติดจังว่ากันใหม่ครับพี่น้อง เฮ็ดหน่อยๆก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยมันเมื่อยนอนบ่หยังนอนบ่เต็มอิ่ม ทั่วฟักยาวนี่ว่าสิอันลื้อออกพี่น้องเพิ่นก็ยังเป็นหน่วยอยู่ มันออกฟักก็เลยบ่ได้ลื้อออกหลายอยู่เด้เนี่ย เนี่ย ยังมีหลายแต่มันก็ฟักบ่งามดอกแต่มันก็พอได้กินนะครับพี่น้องเก็บไปพอได้ตำ ส้มตำได้ครับพี่น้อง นี่ก็เลยเอาไว้ว่าสิลื้อออก มันบัดแตกกิ่งขึ้นมาเด้ครับพี่น้องเนี่ยแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เพิ่นงามบัดนี้ ว่าเสียวอันแนวขาเพียนเป็นเพียครับพี่น้องก็เลยเป็นจังซี่ บัดนี้ฟางนี่สิปลูกเป็นถั่วนะครับพี่น้องเป็นถั่วพุ่ม เป็นถั่วม่วง พอดีได้พันธุ์มาปลูกไว้อยู่ข้างบ้านมันก็งามงามพี่น้องกำลังออกดอกออกฝัก ช่วงกลางๆสิเฮ็ดไว้จังซี่บ่หยังนี่เอาไว้ให้สิปล่อยน้ำพวกนี้ให้มันซึมเข้าไปข้างๆนี่ครับพี่น้อง ซึมเข้าไปข้างๆนี่ เวลาปล่อยน้ำลงนี่ ค่ำแล้วครับพี่น้องคนนี้ก็ได้โอ้จนว่าค่ำมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลย เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยสองมื้อสามมื้อละบ่ได้เวียกในงานเลย ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ แต่ก่อนสิฮอดปีใหม่ ตั้งแต่เริ่มสิเข้าปีใหม่ครับพี่น้องเฮ็ดงานกันโอ้กระท่อนกระแท่นบ่ได้เป็นการเป็นงานอิหยังมากมายเลยครับพี่น้อง พูดละ เริ่ม อ่าหลังปีใหม่ไปนี่แหละครับพี่น้องมันก็จะ เหตุการณ์เหตุงานปลูกสิ่งปลูกของ สวนเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนคือเก่าแล้วครับพี่น้องผม อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องบ้านนี้สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องสุขุทุกคนไป ซ้ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจตลอดมา เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีสุขุทุกคนครับผมปีใหม่นี้ขอทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้อง ลาพี่น้องสุขุทุกคนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ